สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมมีซองกอเป๋าทูมินิวอเลตมาให้กับคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับทุกคนใครนะครับผมที่สนใจอยากรับนะครับดูคลิปให้จบอย่างละเอียดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนรับเงินด้วยนะครับจากกิจกรรมแจกเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับลิงด้านล่างใต้ล่านะครับผมรีบกดเข้าไปก่อนที่มันจะหมดเขตนะทุกคน มีนะครับผมเข้ามาที่ใต้คำอธิบายนะครับผมก็จะเห็นตรงนี้นะครับว่าลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับผมในเพจสโต้ก็ได้นะครับมันจะเป็นแอปเลมอนเอกนั่เองนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมเปิดเลมอนเอกนะครับก็จะเป็นแอปเลมอนเอกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในเพจสโต้หรือว่าแอปสโต้ทําได้ทั้ง Google นะครับผมขอภายนะครับทงได้ทั้งแอนดรอเลยนะครับผมแล้วก็ iOS ก็ทําได้นะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับผมเลมอนเอ็กนะครับสามารถพิมพ์ดาวน์โหลดได้เลยสําหรับใครที่ยังไม่มีแอปก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เราเข้าในแอปมานะครับก็มากดตรงนี้นะครับผมคําว่ากิจกรรมปีใหม่นะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับที่มันลอยๆอยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับแต่สําหรับใครที่ไม่ขึ้นนะทุกคนก็กดตรงนี้นะครับมุมซ้ายบนนะครับตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะพาเรานะครับผมมาตรงนี้ก็กดกิจกรรมปีใหม่ตรง อย่างแรกนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับหน้ากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราจะได้รับดอกไม้ไฟนะครับผมถ้าใครกดที่ลิงก์ด้านล่างมานะครับผมสําหรับดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมรับเงินได้สูงสุดคือ4 0 0 0 0บาทนะครับเป็นกิจกรรมของเขานะครับเราต้องติดอันดับหนึ่งนะครับถึงเราจะได้4ี่หมื่นนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมรางวัลมีจํานวนอยู่ที่10,000รางวัลตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมของทางเลมอนเอ็กนั่นเองนะครับก็สามารถนะครับผมดูได้เลยนะครับก็คือเราต้องนะครับผมเก็บดอกไม้ไฟตรงนี้นะครับให้อันดับของเราานนนนนะะะะคคครรรััับบผมมเเยออทที่่สุุดงกก็ปณ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่9ดอกไม้ไฟนะครับอันดับของผมก็คือ7,907นะครับผมแล้วก็ต้องติดอันดับไปนะครับทุกคนรางวัลที่เราจะได้ก็คือนี่นะครับผมรางวัลที่7นะครับก็คือนะครับผมหาดอกไม้ไฟให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสามารถนะครับทุกคนเข้ามานะครับผมทํากันได้นะครับทุกคนทุกคนวิธีการหาดอกไม้ไฟก็นี่นะครับอย่างแรกมากดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็จะได้นะครับผมดอกไม้ไฟ3ดอกแล้วนะครับกดเช็คอินแบบนี้ไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าเราก็จะได้ดอกไม้ไฟเพิ่มมาแล้วตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาดอกไม้ไฟนะครับผมมาติดอันดับนะครับถ้าเราติดอันดับหนึ่งนะครับเขาก็จะให้เราเท่านี้เลยนะครับก็คือต้องแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับทุกคนแล้ววิธีที่2นะครับผมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับกรอบลิงก์ตรงนี้นะครับผมไปให้ใครก็ได้นะครับแล้วก็ให้เขานะครับผมช่วยเราประมาณนี้นะครับเราก็จะได้นะครับผมเป็นดอกไม้ไฟมาเท่านี้เลยนั่นเองนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการตรงนี้นะครับ แล้วก็แบบที่3นะครับทุกคนก็จะเป็นการรับดอกไม้ไฟจากเพื่อนนะครับก็คือเราก็จะได้นะครับผมก็คือแบ่งให้เพื่อน เพื่อนแบ่งให้เราประมาณนี้นะครับผมก็คือช่วยเพื่อนวนลรั้งเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็สามารถแชร์ไปได้นะครับที่ีการแชร์ลิงก์นะครับผมนี่นะครับก็กดแชร์ลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันก็จะเป็น QR code นะครับผมหรือว่ากรอบลิงก์ของเรานะครับไปวางในที่ต่างๆหรือว่าให้เพื่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนว่าอันดับของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่เจ็ดพันอะไรประมาณนี้เราก็สามารถนะครับผมไปแข่งกับคนอื่นได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าเราตีอันดับนะครับเขาก็จะแจกตรงนี้ให้กััััับบบเเเเรรรรรรราาาาลลยยนนนนนน่่อองงงะะะะคคควววผผมมมกก็ืถึต แนะนำให้รีบมาทําเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่ทํานั่นเองนะแล้วก็รีบมาทาเลยนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเขตนะครับแล้วสําหรับซองเปานะครับผมก็ให้กดเข้ามาที่คาอธิบายเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับผมคําว่าลิงก์อ่างเปานะครับอันสุดท้ายตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์อ่างเปาไว้ให้กับทุกคนตรงนี้นั่นเองนะครับฟังเวลาที่ผมจะบอกไว้ให้ดีๆนะครับทุกคนสําหรับเวลาลงลิงก์อ่างเปานะครับผมก็คืออยู่ที่ หนึ่งทุ่มครึ่งตรงนั่นเองนะครับก็คือ19นาฬิกา30นาทีนะครับสามารถมารับอ่างเปากันได้ทุกคนเลยนะครับผมที่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับผมให้มารอกันเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นก็สามารถกดปิดแอปนะครับผมแล้วก็เข้าแอปใหม่นะครับมันอาจจะไม่รีนะครับทุกคนบางทีนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมของเลมอนเอกกันด้วยนะครับ